ลองมาเที่ยวจังหวัดน่านบรรยากาศไปมาแล้วจ้า แล้วกูก็ไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยจ้าที่กูไปบรรยาย กูไม่มีเวลาเที่ยวหรอกจ้าชีวิตกูไม่มีเวลาไม่มีโอกาสเที่ยวอีกแล้วหมดเวลาในการเที่ยว เวลาในชีวิตกูมีแต่การภาวนาอย่างเดียวแล้วตอนนี้ กูไม่เห็นประโยชน์ของการเที่ยวเล่นอะไรเลยมีแต่กามราคะมีแต่กามฉันทะ เหมือนเที่ยวนะคะเก๋ว่ามึงมาลองมาดูสิมึงจะได้รู้ว่าเหมือนเที่ยวไหมมาสิ ลองมาดู มาถึงเสร็จปุ๊บลงปุ๊บคือมึงขึ้นบรรยายบรรยายเสร็จปุ๊บยืนถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บขึ้นรถกลับ บรรยายที่ต่อไปมึงลองมาดูลองมาเป็นแบบกูดูนี่มึงจะรู้ว่าเที่ยวหรือว่าเที่ยวหรือว่าเหนื่อยลองมาสิ มึงไม่มีโอกาสเห็นหาด้วยซ้ำ มึงจะไปไหนก่อนกูเนี่ยมีเวลาแวบที่มึงเห็นกูถ่ายรูปนะเวลากูเดินทะเลอย่างเงี้ยกูมีเวลาจะเดินทะเล5 นาที10 นาทีเสร็จเดินขึ้นบรรยาย เวลากูมีอยู่แค่นั้นเลย มีแค่นั้นไม่มีมากไปกว่านั้น กูไปตรงไหนก็แล้วแต่กูอยู่ไม่เคยเกินครึ่งชั่วโมงกูต้องกลับแล้ว เพราะอะไรกูมีที่บรรยายต่อไป มึงลองมาเป็นแบบกูดูมึงจะรู้ว่ามึงจะอยู่ได้หรือเปล่า ลองมาดู คิดเชิงบวกไงอย่าเกี้ยวกาดสิคะเก๋ตกใจหมด กูไม่คิดเชิงบวกกูอยู่กับความเป็นจริงกูไม่ปัญญาอ่อนอีพวกโลกสวยไร้สาระเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน กูอยู่กับความจริง ไม่เที่ยวก็คือไม่เที่ยว กูไปทำงานกูไม่ได้เที่ยวดังนั้นกูจะไม่คิดปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อหลอกลวงตัวเองตอแหลตัวเองว่ากูไปเที่ยว เพ้อเจ้อ เพราะมึงเพ้อเจ้อแบบนี้นี่ไง ชีวิตมึงเลยไม่มีความสุขปัญญาอ่อนเพ้อพบไปวันๆหนึ่ง แหมตกใจกูสิควรตกใจมึงหน้ามึงหน้าตกใจ ช่างกล้ากูนี่ตกใจหน้ามึงก่อนอันดับแรก แหมอย่าพูดดังสิคะเก๋ตกใจ แล้วที่เราเห็นแสงสว่างสวัยตรงหน้ามันไม่เป็นอันตรายใช่ไหมครับอาจารย์แสงสว่างสวัยมากจนผมสะดุ้ง ทุกวันนี้ ผมก็ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่อันตรายจ้า เนี่ยตอนนี้กูก็มีแสงอยู่เนี่ยแสงส่องกากบาลกูเลยเนี่ยไม่อันตรายจ้า ยกเว้นแสงอาทิตย์ตอนกลางวันจ้าแสง UV เยอะอันนี้อันตรายจ้า แสงที่มึงเห็นในจิตไม่อันตรายจ้าหน้าที่มึงคือทิ้งไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องไปสนใจมันจ้า ไม่อันตรายจ้า สติตั้งสติอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจแสงทิ้งมันไปอย่างเดียว เป็นพระควรทำอะไรบ้างครับเช้ากลางวันเย็นดึกศึกษาธรรมะและปฏิบัติตามมีแค่นั้นเดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดวันตลอดคืน ทำไมความรู้เกี่ยวกับศาสนาเยอะไม่ไปบวชเลยล่ะแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูจะไม่ไปบวชมึงก็สาระแนเรื่องชาวบ้านเก่งจังเลยเนาะ ถ้ามึงรู้ว่ากูรู้เยอะขนาดนั้นแสดงว่ามึงต้องรู้เยอะกว่ากูแล้วถ้ามึงรู้เยอะกว่ากูทำไมไม่ไปบวชล่ะ มึงมานั่ง ค่อนแขวกกูเพื่ออะไรเหรอ ถ้ามึงบอกว่ากูรู้เยอะแสดงว่ามึงต้องรู้เยอะกว่ากูไม่งั้นมึงจะรู้ได้ไงว่าที่กูรู้กูรู้จริงหรือไม่จริง แสดงว่ามึงก็ต้องรู้มากกว่ากูถ้ามึงรู้มากกว่ากูขนาดนั้นทำไมไม่ไปบวช ไปบวชสิ ไปบวชเลยก่อนมึงจะบอกคนอื่นว่าทำไมไม่ไปบวชมึงต้องเป็นคนบวชก่อน ไม่ใช่ไปเที่ยวร้านลานชาวบ้านทั้งที่มึงเองก็ทำไม่ได้ ถ้ามึงทำได้ค่อยมาโอ้อวดสั่งกูให้กูบวชค่อยมาไล่กูบวชไปบวชก่อนถ้าไม่บวชอย่าปากดีอย่าปากเก่ง ไปบวชให้กูดูก่อน แล้วค่อยมาสั่งให้กูหรือไล่กูไปบวช นะครับกูก็บวชแล้ว ดังนั้นถ้ามึงไม่ได้อยู่ในฐานะของการบวชอยู่อย่าเที่ยวไปไล่ใครเขาบวชเพราะมึงก็ไม่ได้บวช ถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องไม่สึก มึงสึกมาทำหาอะไรล่ะตอบกูหน่อย ถ้าในเมื่อมึงบอกว่ามึงเก่งจังเลยอ่ะสามารถไล่คนอื่นไปบวชได้เก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปบวชแล้วมึงสึกมาทำไมอ่ะ การที่เขายังไม่ได้บวช นั่นหมายความว่าเขาเหตุปัจจัยการที่ยังไม่ไปบวชมึงไม่มีสิทธิ์ไปไล่เขา เขาจะรู้ธรรมมากขนาดไหนก็ไม่จำเป็นต้องบวช มีภาระครับแล้วมึงคิดว่ากูไม่มีภาระเหรอ มึง มีภาระคนเดียวคนอื่นไม่มีภาระ มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่มีภาระมึงก็เลยจะไล่กูไปบวช แสดงว่ามึงก็มีเหตุผลในการที่มึงไม่ไปบวชดังนั้นมึงอย่าเอาสันดานของตัวเองไปเที่ยวไล่ชาวบ้านเขาไปบวช เลิกทำสันดานชั่วๆแบบนี้ซะ สันดานตัวเองยังทำไม่ได้ไปไล่ชาวบ้านบวชมึงยังบวชไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ไปเที่ยวไล่คนอื่นบวช อัดเสียงอาจารย์ตอนสอนแล้วขึ้นรูปที่ช่องแดงได้ไหมได้แล้วแต่เลยเอาไปทำได้หมดแล้วเขาก็ไปทำกันเต็มไปหมด เราจะประหยัดเงิน ถ้าเราประหยัดเงินเราควรทำแบบไหนดีครับเอาแบบไม่กระทบต่อตัวเองก็ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นจ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นแล้วเก็บหอมรอมริบไว้ ไม่ต้องซื้ออะไร ซื้อเฉพาะสิ่งที่มึงต้องซื้อแค่นั้นพอ ทำไมถอนออกจากสมาธิแล้วรู้สึกหงุดหงิดง่ายเพราะเราไม่ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันไง เรากำลังไหลไปในอกุศลโดนอกุศลกุ้มลุมแล้วนะโดนราคะโทสะโมหะเล่นงานแล้วถอยกลับไปอยู่ที่สมาธิเอาสติกลับไปอยู่ที่คำบริกรรมอยู่พุทโธก็ได้หรือลมหายใจก็ได้ อารมณ์โกรธมันเกิดขึ้นเพราะภาษามันกระทบ ดังนั้นก็ต้องรีบทิ้งภาษาให้เร็วกลับไปอยู่กับกาย บ้านอาจารย์เสร็จอย่างพื้นเหรอเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือในกระบวนการในเรื่องของการทำสัญญาเรื่องที่ดิน แล้วก็เดี๋ยวทำสัญญาทนายสองฝ่ายกำลังคุยกันอยู่ พอเวลาคุยกันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะได้เอา แบ็คโฮเนี่ยเข้าไปรื้อบ่อ ที่มันเป็นกอกกอยู่มันรกแล้วเราจะได้คำนวณพื้นที่ ทำเป็นรู้ดีกูก็รู้ดีกว่ามึงก็แล้วกันดีกว่าที่มึงไม่รู้เลย แล้วทำเป็นอวดรู้คนที่รู้ดีนะไม่ใช่กูแต่เป็นมึงที่อวดรู้ตลอดเวลาทั้งที่ไม่รู้หาอะไรเลย โง่แต่ทำตัวอวดฉลาดทำตัวเหนือชาวบ้านเสมอทั้งที่มึงโง่ นั่งโง่อยู่บ้านนะ ถ้าไม่มีความฉลาดเพียงพออย่ามาโต้วาทะกับชาวบ้านเขา มึงสู้กูไม่ได้หรอกไม่ใช่กูเหนือกว่าแต่กูปากแซบกว่ามึงเยอะ อย่ามาเถียงแข่งกับกูเลยมึงไม่ชนะกูหรอกเพราะกูเสียงดังกว่า และปากกูแซบกว่าน้ำพริกกูก็แซบมากใครต้องการซื้อน้ำพริกนะจ๊ะทุกคน ไปซื้อน้ำพริกได้เลยจ้าส่งฟรีน้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าแซ่บมากแซ่บยิ่งกว่าปากกูคือน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นทำน้ำพริกคนตื่นทำสั่งได้เลยจ้า ฟรีค่าส่ง โอเคแซ่บมากยิ่งกว่าปากกูก็น้ำพริกคนตื่นทำเยอะเลยจ้าขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาได้จังหวะโบ๊ะบะทองขายของได้พอดีน้ำพริกจ้าน้ำพริก กูปักตะกร้าเลยกูฉวยโอกาสนี่แหละ ได้จังหวะกูละโบบามากขอบคุณนะที่เข้ามาปั่นป่วนกูอย่างน้อยมึงก็มีประโยชน์ในการทำให้กูขายของตะกร้า ใครอยากปากแซบอยากปากอร่อยอยากปากเผ็ดอยากปากแซบแบบกูกดน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนน้ำพริกในตะกร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าอร่อยมาก สั่งแล้วแต่กูไม่จ่ายถ้ามึงไม่จ่ายกูก็ไม่ส่งจ้าไม่เป็นไรจ้าสั่งได้แต่ไม่จ่ายกูก็แค่ไม่ส่งไม่ยากเลยยังไงมึงก็ไม่ได้แดกจ้าถ้ามึงไม่จ่ายถ้ามึงจ่ายยังไงก็ได้แดกจ้า โอเคเลยง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะจ้าไม่ต้องซีเรียส คูปองเก็บตรงไหนก็ได้จ้าตรงนี้มันมีคูปองอ่ะตรงไหนเป็นคูปองมึงเก็บเลย ตะกร้าจ้าช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้ากูนี่จ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าด้วยจ้าทุกคนน้ำพริกตาตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจะอร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยแบบสุดๆไปเลยสุดเวียง สุดเวียงสุดลัดสุดเวียงสุดดีสุดเจ๋งสุดเลิศ เลอ perfect ดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอจ้ะ อย่าลืมภาวนาตามเห็นการเกิดดับของจิตเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงความแปรปรวนของความเจ็บป่วยได้ไข้ พิจารณาให้เห็นชัดๆของความ อ่อนล้าอ่อนแรงของร่างกายที่ว่าร่างกายเรามันมีความ อ่อนแอขนาดไหนโดนกระทบจาก เชื้อโรคเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมได้มากขนาดนี้พิจารณาไปตามความเป็นจริงเห็นโทษของการเกิดให้ได้ เห็นโทษของการป่วยไข้ให้ได้ น้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคน น้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริก น้ำพริกจ้าเล่น้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าไม่อร่อยต้องทำยังไงครับไม่อร่อยไม่เกี่ยวกับน้ำพริกกูจะเกี่ยวกับลิ้นมึงจ้า ปากมึงไม่มีรสนิยมลิ้นมึงเนี่ยไม่มีรสนิยมเลยบอกว่าน้ำพริกกูไม่อร่อยทั้งนี้น้ำพริกกูเนี่ยอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆจ้าไม่มีอะไรไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยคือเป็นปัญหาที่ลิ้นมึงไม่ใช่ปัญหาที่ลิ้นกูไม่ใช่ปัญหาที่น้ำพริกกูจ้า ดังนั้นไม่ต้องมาถามกูว่าถ้าน้ำพริกไม่อร่อยทำยังไงแก้ที่ลิ้นมึงไม่ต้องแก้น้ำพริกกูจ้าเพราะน้ำพริกกูอร่อยมากแล้วจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนช่วยอุดหนุน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้ากินกับอะไรก็อร่อยอร่อยจ้าทุกคนจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าแอดมินแหลมเขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ หมอให้พัก5 วันเราจะไม่เห็นแอดมินแหลม5 วัน ในการมาช่วยงานอาจารย์ให้เขาพักไปก่อนระหว่างนี้ก็แอดมิน8ก่อนแอดมินปัดก่อนแล้วก็ แอดมินอะไรวะ หมี ใครจะมาอาสามากับอาจารย์ได้นะแต่ไม่มีค่าตัวให้นะ ช่วงนี้กูรับอาสา1 คน มาเลยเฮ้ยลูกอ่ะลูกใครนะ ที่ติดตามเราไปวันเนี้ย พี่มาลา ถ้าลูกจะมาได้นะ
แต่เขาไปงาน
ลูกเขาไม่ค่อยได้มาช่วงหลังๆมาเนี่ย
เดี๋ยวผมบอกให้ครับ
มาช่วยอาจารย์ได้นะมาช่วยเนี่ยมาช่วยไลฟ์สดเนี่ยช่วยแพลนกล้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้พี่มาลาฟังอยู่หรือเปล่ากลับบ้านเดินทางถึงบ้านหรือยังไม่น่าจะยังไม่ถึงนะ มาได้มา ถ้าไปทุกงานอยู่แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ที่งานได้เลยแล้วก็ ให้เขามาช่วยงานอาจารย์ตอนแพลนกล้องอะนะช่วยดูไลฟ์สดให้หน่อย ยืม 2,000 หน่อยค่ะหัดทำมาหาแดกบ้างจ้าไม่ใช่วันๆดีแต่ขอยืมเงินชาวบ้านแล้วเป็นหนี้สินไปวันๆหนึ่งสันดาน กูนั่งแหกปากทำมาหากินแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเสียงกูแทบหาย เสียงกูแทบสิ้น จากลำคอกูเนี่ย แต่มึงกลับมานั่งชุบมือเปิดขอยืมเงินกูไม่ให้มึงหรอกสันดานคนประเภทพวกมึงเนี่ยไม่คิดขวนขวายในการทำมาหาแดก ขี้เกียจสันหลังยาวันๆที่จะขอยืมเงินชาวบ้าน นั่งขอชาวบ้านต่อไปนะ ไม่คิดจะขวนขวายทำมาหาแดกตัวเองไม่คิดจะดิ้นรนด้วยตัวเองสันดาน น้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าใครอยากปากแซ่บแบบกูซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นทำแดกเข้าไปแล้วแซ่บเลยจ้าทุกคนจ้า แซ่บมากน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงปลาย่างอร่อยมากกูบอกเลยน้ำพริกกูอร่อยสุดๆอร่อยแบบ จุก อร่อยแบบประหยัด พรุ่งนี้หวยออกอย่าลืมนะพวกมึงเนี่ยจะอับจนหนทาง มึงจะล่มจมเพราะหวยกันในวันพรุ่งนี้ซื้อน้ำพริกกูติดไว้เวลามึงโดนหวยแดกจะได้มีน้ำพริกแดกประทังชีวิต แค่มีข้าวเปล่ากับน้ำพริก มึงแดกอร่อยแล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะ ฉีกลอตเตอรี่มึงอะ ใส่จานคลุกน้ำพริกกูแดกมึงเอาลอตเตอรี่มาคลุกกับข้าวอะมันจืด มึงเอาน้ำพริกกูนี่คลุกกับข้าวสลากกินแบ่งรัฐบาลฉีกใส่ลงไปแล้วขยุ่มข้าวแดกอร่อยมีรสชาติ กูแนะนำเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าช่วยกดน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า 3 ทุ่มจะครึ่งแล้วอ่ะ วันนี้กูต้องขายน้ำพริกให้หมดเพราะพรุ่งนี้กูจะขายหมูแดดเดียว พรุ่งนี้นะทุกคนจะขายหมูแดดเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวได้เลยวันนี้ต้องช่วยกูซื้อน้ำพริกให้หมด น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคนกดในตะกร้าได้เลยจ้า ผมรู้สึกไม่มีความสุขมึงก็มีความสุขสิ กราบพุทธรูปเพื่อที่จะ โอ้ย กราบ พระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วถ้าพระที่มีชื่อเรากราบเพื่ออะไรครับก็เพื่อระลึกนึกถึงพระสงฆ์ไงเวลามึงกราบมึงต้องระลึก2 3รัตนะ1พระพุทธ2พระธรรม3พระสงฆ์ นี่ไงมันมีสามรัตนะไม่รู้ไม่ต้องพูดมันดูไม่ฉลาดมันดูประจานความโง่ของตัวเองออกมาให้คนอื่นเขาค่อนแขวะมึงต่อไปได้ สมอง เวลาฟังอะไรฟังให้มันสับไม่ใช่จับเอาไปกระเดียด อันนี้เขาเรียกว่าชั่ว น้ำพริกกูจ้าซื้อไปแดกซะจะได้ฉลาด น้ำพริกกูซื้อไปแดกซะจะได้ฉลาดหูตาจะได้ฝ้าฟางเวลาฟังอะไรเนี่ยจะได้ไม่ฟังผิดฟังพลาดเพราะเวลามึงแดกน้ำพริกกูเข้าไปเนี่ยมันจะเปิดหูเปิดตาเปิดจมูกเปิดปากเปิดทั้งหมด ทุกทวารมันจะเปิดหมดโดยเฉพาะทวารด้านล่างเปิดแน่กูบอกให้เผ็ดแซ่บอร่อยนัว กินกับอะไรก็อร่อยน้ำพริกกูสุดยอดซื้อเลยจ้าไม่ซื้อไปแดกแล้วมึงจะผิดหวังมากน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกจ้าด่าไปขายไปจ้าเนี่ยมันไม่ได้นะมึงต้องแซ่บ มึงจะไม่แซ่บไม่ได้แซ่บสุดๆจ้าต้องแซ่บตามน้ำพริกจ้า ปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าของใหม่พวกมึงมันเห่อไงเห่อของใหม่เวลาของใหม่มาเนี่ยหมดวูบหมดวูบ แต่กูบอกก่อนนะหมูแดดเดียวเก็บไว้ไหนมึงฝากธนาคารไว้เหรอไปถอนออกมานะ ถอนสมองออกมาใช้หน่อย กูขอร้องล่ะถอนสมองออกมาใช้ สติ อุ้ยมึงคิดอะไรเนี่ยตะกร้าโปตะกร้าโปเนี่ยเฉพาะบางคนเท่านั้นที่ซื้อได้ ตะกร้าโป ใครซื้อใครกดทันก็ทันใครกดไม่ทันก็แล้วแต่มึงจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าเคยด่าแช่งพ่อแม่แต่ไม่ได้ตั้งใจบาปไหมครับการด่าแช่งพ่อแม่เรียกว่าตั้งใจจ้ะถ้าไม่ตั้งใจคำสาปแช่งจะออกจากปากมึงได้ยังไง เนี่ยพวกมึงเนี่ยติดสันดานคำว่าไม่ตั้งใจก็จะเคยชินมึงตั้งใจแช่งเขามึงบอกไม่ตั้งใจ ไม่งั้นมึงจะแช่งได้ยังไงถ้ามึงไม่ตั้งใจถ้ามึงไม่ตั้งใจมึงต้องไม่แช่งสิ ไม่ต้องแก้อะไรขอโทษเขาซะแค่นั้นเองสำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกอย่ากลับไปทำอีกแค่นั้นเลยอย่าทำอีกที่แล้วก็แล้วกันไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อยู่กับปัจจุบัน ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริก น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนช่วยอุดหนุนน้ำพริกด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าช่วยอุดหนุนด้วยจ้ากูจะไปนอนแล้วจะเร็วๆ ถ้ากูขายไม่ได้ออเดอร์นี้กูไม่ไปนอนนะเนี่ย กูต้องไปนอนแล้วเนี่ยเร็วๆดึกแล้วกูเหนื่อย น้ำพริกแต่กูบอกว่าอย่าพิมพ์ซ้ำมึงเป็นปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าตอนนี้ไม่ต้องมาถามเรื่องหมอนจ้าถามเรื่องน้ำพริกกูก่อน ไหนบอกจะบวชล่ะครับอาจารย์แล้วมันถึงเวลาที่กูจะบวชหรือยังล่ะกูบอกว่าเดือนไหนมึงรู้หรือเปล่าก่อนจะมาถามกูว่าไหนว่าจะบวชมึงถามกูหรือยังว่ากูจะบวชตอนไหน ไม่รู้หาอะไรเลยแต่พูดเก่งเหลือเกินนะสันดานพวกมึงเนี่ย มานั่งถามหากูอยู่ได้ว่าบวชบวช อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ไปบวชอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามึงไม่ต้องไปบวช เปลืองศาสนาสรุปมึงจะเอายังไงกันแน่กูเหนื่อยกับพวกมึงเหลือเกิน มึงไปตกลงให้ดีก่อนว่าจะเอายังไงกันแน่สรุปมึงจะให้กูบวชหรือมึงจะไม่ให้กูบวช เรื่องเยอะ สันดานมึงอยากบวชมากนะมึงไปบวชเองมึงไปเดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพให้ แต่พี่ตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าแพงจังแพงก็ไม่ต้องแดกจ้าง่ายๆแพงมากก็ไม่ต้องแดก แค่นั้นเลยง่ายๆเลยไม่ต้องซีเรียสมึงไม่มีปัญญาจะซื้อกินมึงก็ไม่ต้องกินไม่ต้องไปเที่ยวบอกของคนอื่นเขาแพง ไม่มีปัญญาก็อยู่เงียบๆไม่มีปัญญาก็อยู่เฉยๆไม่ต้องพูด น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าพริกซื้อในน้ำพริกซื้อในตะกร้าเลยจ้าทุกคนจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนในตะกร้าจะเลยจ้า โอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกิน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลา น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าง น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าง โอ้ยคุณเหนื่อยวะ วิธีทำให้ตัวเองรวยจุดธูป2 ดอกตั้งนะโมทำให้รวยจริงไหมครับปัญญาอ่อนจ้ะ ถ้าจุดธูป2 ดอกแล้วตั้งนะโมถ้ากูรวยจริงกูรวยหมดทั้งประเทศไทยรวยหมดแล้วจ้า ทั้งประเทศรวยหมดแล้วจ้าธูป2 ดอกปัญญาอ่อนมึงรวยหรือยังกูยังเห็นเป็นหนี้เป็นสินอยู่เลยปัญญาอ่อนมึงคิดเอาอะไรตรรกะแบบนี้มาคิดได้ยังไงกูไม่เข้าใจอ่ะทำไมมึงถึงคิดว่าแค่จุดธูปแล้วทำให้มึงรวยได้อ่ะ มึงเอาสมองไปเก็บไว้ไหนมึงฝากธนาคารไว้เหรอไปถอนออกมานะ ถอนสมองออกมาใช้หน่อย กูขอร้องล่ะถอนสมองออกมาใช้ สติ อุ้ยมึงคิดอะไรเนี่ยจุดธูป2 ดอกตั้งนะโมแล้วจะรวย ฝากความโง่ไว้ซะเยอะเอาฝากความฉลาดไว้ซะเยอะเลยแล้วเอาแต่ความโง่มาใช้